สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม 7บาปไปอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับ PVP ในโหมดสามัญนะเพื่อนๆกับน้อง Elaine นะครับซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับจะมีเปลี่ยนแปลงเพียงแค่1ตัวละครเท่านั้นเพื่อนๆนั่นก็คือ King Valentine นะครับเพราะ King Valentine ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนไม่น่าจะมีนะดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยเปลี่ยนครับมาใช้เป็น King Harley Quinn แทนนะเดี๋ยวมาดูกันว่า King Harley Quinn เนี่ยถ้าไปคู่กับน้อง Elaine แล้วก็ลุงเทียเนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับสำหรับ setup ทุกอย่างเกือบเหมือนเดิมนะอาหารที่กินของทีมนี้ผมจะกินเป็นค่าพลังนะครับเพราะว่าผมต้องการเปิดก่อนนะ setup ทุกอย่างเหมือนกับคลิปก่อนหน้าเลยนะครับเปลี่ยนเพียงแค่ตัวละครเดียวจาก King Valentine เป็น Harley Quinn เท่านั้นนะครับโอเคก็ได้พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมราชาเทพอสูรนะครับ ก็ combo เราเรียบง่ายเพื่อนๆใบแรกที่ต้องใช้นะครับก็คือการ์ดโจมตีเดี่ยวน้อง Elaine ครับ เพื่อเช็คว่าศัตรูเขากินหลบมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ buff เลยตามด้วย King อีกหนึ่งใบครับ โอเค ก็บอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยเราจะตายยากมากนะเพื่อนๆโอเคสวยนะครับเขากินหลบมานะ แล้วก็ buff ไว้ครับ แล้วก็หวดเลยครับ โอเคก็แรงอยู่นะ การ์ด King ใบแรกนะครับประมาณ1 ใน 4อยู่นะ โอ้โหแล้วการ์ดเราเพื่อนๆลุงเทียมา2ใบนะครับตาหน้านี้ปิด job แน่นอน ไปเขาใช้ที่ดันนะครับแตกเปล่า สวยเกาะไม่แตกด้วย โอ้เดี๋ยว ใช้แบบนี้เลยเหรอ3ใบเหรอ อย่าบอกว่ามี3ใบ โอเคไม่คีนะครับไม่คี ไปครับตาเราแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวดูลุงเทียนะครับ damage เท่าไหร่ตอนนี้ ลุงเทีย <laughs> damage 20,000นะ ไปครับ ต้องปิดแล้ว
今度こそ守ってみせる。
โอเคใบที่1ครับลุงเทีย เรียบร้อยครับ 490,000 ยกแผง ไปเลยครับทั้งแก๊งนะครับ โอเค
貴様の負けだ。
โอเคครับมาเจอทีมราชาเทพอสูรนะครับ การ์ดลุงเทียโอ้โหเดี๋ยวการ์ดลุงเทียเรามาเยอะนะรอบนี้ เดี๋ยวผมใช้น้อง Elaine เปิดก่อนนะครับเหมือนเดิม แล้วก็พี่คิงของเราลุยเลย อ่ะใบนี้แล้วกันลองเปลี่ยนบ้างนะครับ หวดไป โอเค เอาเกราะมาก่อน ก็การลุงเทียแบบตึงๆนะครับรอบนี้ ขอแค่ลุงเทียยืนไหวนะครับ ไม่รู้ว่ายืนไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวเนี่ยผมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนซับลุงเทียเป็นทามิเอลแดงนะ ได้อยู่ครับไม่เข้าไม่เข้าเกราะไม่แตก เฮ้ยตายไปเนี่ย เข้าเปล่าอะ ราชา อ๋อไม่ใช่เอสราซ่าโอเคสบายครับแบบนี้ ไปถ้างั้นเราก็ปิดเกมเพื่อนๆ ไปครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมลองเปลี่ยนลุงเทียเป็นทามิเอลแดงหน่อยดีกว่าเพิ่มความชัวร์นะครับ จะได้ทดสอบด้วยว่า damage มันถึงหรือเปล่านะถ้าใส่ทามิเอลแดงมา หวดไปครับเอ้ยเดี๋ยวดัด buff หายว่าผมลืมต้องหวดเทียก่อนอย่างนี้ อ่ะได้เหมือนกัน ยังได้อยู่ครับ ไปส่งแขก เรียบร้อยครับทีมเรากว่าทีละ3นะโอเค มาครับเรายังคงอยู่กับราชาเทพอสูรนะเพื่อนๆแต่ว่าลูกทีมเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับก็รอบนี้เนี่ยผมเปลี่ยนนิดนึงลุงเทียผมใช้เป็นทามิเอลแดงนะครับแล้วก็น้อง Elaine ใช้เป็น sariel เขียวนะครับเดี๋ยวผมหวดเอสโซซ่าไปก่อนนะ เอ้ย buff ก่อนดีกว่า โอเคแล้วก็คิงเลยครับไป เราต้องการเกาะให้หนาที่สุด โอเค ไม่มีหลบนะครับ โอ้โหจุกๆนะเพื่อนๆโคตรจุกบอกเลย เพราะศัตรูเนี่ยโดนติด debuff เยอะกว่าเดิมนะครับทำให้ damage มันก็แรงขึ้นด้วยนะ แตกไหมสวยไม่แตกครับเกาะไม่แตก เกาะไม่แตก มา นี่คือพลังของทั้ง3ตัวละครช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ไปเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะปิดได้เลยแบบนี้ ไปครับ ดอกที่1ครับ ดอกที่2โอเคแล้วก็สุดท้าย Volcano Rush เรียบร้อยครับ มาครับตาสุดท้ายของวันนี้นะครับ มาเจอทีม7บาทเพื่อนๆ ก็ไป เจอทีมไหนเราก็เล่นแบบเดิมครับแต่เดี๋ยวผมตีบันเป็นตัวแรกแล้วกัน โอเคไปครับ buff ก่อนนะครับแล้วก็เสก debuff ศัตรูด้วย โอเคหวดไปครับ
行こう、シャスティフォル。
เท่าไหร่ โอ้โหแรงอยู่นะดูดิเพื่อนๆครึ่งหลอดทุกตัวแน่ๆครับถ้าไม่มีทามีเอลแดงเลือดเด้งนะ โอเคน้องเดียนเน่นะครับ เกาะไม่แตกด้วย สบายแล้วแบบนี้ ไปครับ ต้องตาย ต้องเอาให้ตาย เรียบร้อยไหม
行こう、シャスティフォル。
โอ้ถ้าไม่บินนี่ผมหยาบเหมือนกันนะ แต่น่าจะไหวคิดว่า เฮ้ย เดี๋ยว ร้อนเวนไม่ตายเพื่อนๆ เหลือนิดนึงนะครับ แต่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละเพราะเขาเหลือแค่2ตัวแล้วนะตอนนี้ร้อนเวนก็เลือดเหลือนิดเดียวด้วยที่สำคัญคือเรามีเกาะนะ แต่เขามีการ์ดทองไหวเปล่า ไม่ใช้ว่ะ โอเค อาจจะเป็นบอทนะครับคนนี้นะ ไม่เป็นไรเราก็ส่งเคราะห์ให้เขาแล้วกัน เรียบร้อย
貴様の負けだ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับทีมน้อง Elaine ฮาร์เลควินแล้วก็ลุงเทียนะครับสำหรับใครที่ไม่มีคิงวาเลนไทน์เพื่อนๆก็ลองเอาคิงฮาร์เลควินปัดฝุ่นมาเล่นกันดูนะครับผมบอกเลยว่าเผลอๆเนี่ยเล่นง่ายกว่าคิงวาเลนไทน์คลิปก่อนหน้าอีกนะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。